นะครับผมดินเนื้อทองหมวดพง191
ไม่ได้ชกกี่เดือนแล้วนี่
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งนะก็คือซ้อมอยู่ที่ค่ายนะ
ครับผม ครับ
ก็คือเข้าค่ายเรียบร้อยมาแล้วซ้อมกี่วันรอบนี้อะ
ซ้อมเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งวันนี้พิกัด115นะเจอกับยอดอุดรนี่ไม่เคยชกมาก่อน
ครับผม ครับผม
เห็นฟอร์มเขาไหมเขาเป็นมวยสไตล์ไง
ก็ เตะขาต่อยหมัดฝีมือครับ
ของเรานี่ อาศัยว่าบูดูดันสูงกว่ายาวกว่านะเราสูงเท่าไหร่
ครับ ครับผม สูง165 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
ก็อยู่ประมาณ55โล
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
22ย่าง 23ครับ
ผล งานล่าสุดเป็นไงบ้าง
แพ้ขุนศึกเหล็กครับ
แล้วก่อนหน้านั้นสองไฟต์อะ
ก็ชนะน็อกโชคดีแล้วก็ จำ
ชนะสองไฟต์
ครับ
แล้วก็มาล่าสุดมาแพ้นะเดือนไหนวะนะเดือนธันวาไม่เดือน
ครับ ครับเดือนธันวา
ธันวา วันนี้เห็นฟอร์มเขาแล้วเขามีอะไรบ้างยอดอุดรเนี่ยเขาเก๋าการไม่ได้ว่ายังไง
ศอกครับ
ศอกแต่เราอาศัยได้สูงนะเอาเราเป็นคนจังหวัด
ครับผม ขอนแก่นครับ
อ่ะตอนนี้เกินอยู่
ครับผม
2.4 น่าจะไม่มีปัญหาวันนี้
ไม่มีครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้ครับ
ก็ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคนี่เดินทองครับเรียบร้อยโอเคขอบคุณครับผมไป
สวัสดีครับผมยอดดอนอาวุธดอนครับ
วันนี้เจอกับ
ไอ้ดินเนื้อทองครับ
ไม่เคยชกที่ไหนมาก่อน
ไม่ครับ
รูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้าเห็นก็ยังเนี่ย
เห็นแล้วครับ
เราน่าจะได้เปรียบอะไรครับบ้างวันนี้
ได้เปรียบเตี้ยครับ
ได้เปรียบเตี้ยนะ
ครับผม
แต่ว่าอาวุธมวยนี่ไม่น่าจะเสียเปรียบนะ
ครับผม
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
115ครับ
เหยียบตาชั่งครั้งแรกเป็นไงบ้าง
มาพอดีครับ
มาเป๊ะเลยเราซ้อมอยู่ที่
เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
โอ้โหไอ้ครูปั้มกูซ้อมเพียบเลยดิ
ครับผม
ปั้มอยู่กับใครหลักๆที่ค่ายเนี่ย
มีฤทธิเดชกับทูโมโรครับ
ฤทธิเดชที่มันชนะไปนี้นะนักมวยเยอะนะค่ายนี้นะ
ครับผม เยอะครับ
ซ้อมมากี่วันนะเบ็ดเสร็จ
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าเรามวยสไตล์
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องนะนี่เราไม่ได้ชกกี่เดือนแล้วนะ
เดือนกว่าตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับ
แต่เราก็มีรายการมาแต่ว่านานๆที
มันมีแต่ว่ารายการเลื่อนครับ
เลื่อนถอนมั่งเลื่อนถอนมั่งแต่วันนี้ได้ชกแน่นอนนะ
เลื่อนไปถอนมั่ง
เห็นดินเนื้อทองไหมเขาสไตล์ยังไง
ก็เดินบู๊ครับ
เขาเดินบู๊เขายาวกว่าด้วยนะเราสูงเท่าไหร่อ่ะ
ครับผม 160ครับ
ปล่อยๆล่าสุดผลงานเป็นไง
55 56 ชนะคะแนนครับ
ชนะใคร
กล้องฟ้าครับ
ที่
ที่ราชดำเนินเนี่ย
รับเนินร้อยเท่าไหร่วันนั้น
116ครับ
ก็คือเวทถนัดของเราเลย
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นเป็นไงอีกครั้ง
ก็ชนะคะแนนครับ
นี่คือตั้งปีที่แล้วสามฟอร์มหลังนี่
สามไฟต์ครับ
ชนะรวดนะ
ครับผม
116นี่คือดีที่สุด
115 14เนี่ย
โอเคเอาคนจังหวัด
101ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ขอรับเมืองชาติจากชาวเลยครับไม่ผมยอดอนมาศูนย์เดียบ
พี่โออยู่ที่มุมแน่นอนวันนี้นะ
ครับผม
ของหาอาชีพให้นะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ